ตัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาสัก 5 นิ้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy Tips ครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบงาน DIY ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ กดติดตามช่องนี้ได้เลยครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือที่ตัดกระดาษสุดเจ๋งนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันก่อนครับผม ช่วงที่ผ่านมานะครับ พวกเราก็ไปเดินอีเกียกันแล้วก็ไปซื้อตู้ลอยมาครับ แล้วตอนที่เลือกซื้อนะครับพอดีได้อันนี้ติดกระเป๋ากลับมาด้วยครับผมก็เลยคิดว่าไหนๆติดกระเป๋ามาแล้วจะทิ้งก็เสียดายครับก็เลยคิดหาวิธีที่จะเอามันมาใช้ประโยชน์นะครับเทปวัดตัวนี้มันมีทั้งด้านที่เป็นเซนติเมตรกับด้านที่เป็นนิ้วนะครับผมความยาวมัน1เมตรพอดี แล้วเราก็จะใช้เทปวัดที่ได้จากอีเกีย2แผ่นเหมือนกันครับผมแล้วก็พอดีผมมีเก็บตัวม้วนแล็บที่ใช้หมดแล้วนะครับผมเอาไว้2อันนะครับผมเราจะดึงตัวสไลด์ตัดออกมา เราใช้ 2 ตัวครับผมพลาสติกลูกฟูกนะครับผมปกติคนไทยจะชินกับการเรียกว่าฟิวเจอร์บอร์ดนะครับแต่ถ้าในภาษาอังกฤษจริงๆ ตัวนี้จะเรียกว่า feature board ซึ่งคำว่าฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเป็นชื่อทางการค้าที่บริษัทที่นำเข้ามาขายใช้เรียกของชิ้นนี้ตอนมาขายในประเทศไทยตอนที่ผมเด็กๆเลยนะครับคนไทยก็เลยเรียกติดปากว่าฟิวเจอร์บอร์ดมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราไปพูดกับคนต่างชาติอย่างเงี้ยเราต้องเรียกว่าฟีเจอร์บอร์ดนะครับเขาก็จะได้เข้าใจครับตัวฟีเจอร์บอร์ดตัวแรกจะเป็นขนาด 62 คูณ 37 เซนติเมตรแล้วก็อย่างที่2นะครับ 37 คูณ 8.7 เซนติเมตรครับ ทำไว้ 2 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ขนาด 2.5 คูณ 0.8 เซนติเมตรนะครับผมเราทำเอาไว้ 4 ชิ้น แล้วเราก็ตัดกระดาษลูกฟูกขนาด 80 คูณ 37 เซนติเมตรนะครับก็ของจะมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะใช้กาวในการติดตัวแผ่นฟีเจอร์บอร์ดเข้าไปที่กระดาษลูกฟูกก่อนนะครับ ต่อไปที่ข้างหนึ่งเราก็จะใช้ตัวที่สไลด์ตัดติดเข้าไปนะครับเหลือเผื่อไว้ข้างบน 2.5 เซนกับข้างล่าง 2.5 เซนนะครับ เรียบร้อยเราก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งที่เป็นแผ่นเล็กนะครับติดเข้าไป แล้วเราก็จะเอาตัวเล็กๆนะครับผมที่เป็นขนาด 0.8 คูณ 2.5 เซนติเมตรนะครับเอามาติดเข้าไป เราก็จะได้ที่ตัดประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย ก็ทำออกมาแล้วหน้าตามันก็จะได้อย่างนี้นะครับ หลังจากที่กาวแห้งแล้วนะครับเราจะใช้ตัวผ้ารองแล้วก็ใช้ค้อนยางนะครับผมตอกมันเข้าไปให้มันบุ๋มลงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะได้เรียบเสมอกัน ถ้าเกิดเราสัมผัสแล้วให้ระดับมันเรียบเสมอกับตัวฟีเจอร์บอร์ดก็ถือว่าโอเคแล้วครับการใช้เทปนะครับผมก็คือเราจะติดให้ข้างหนึ่งเนี่ย ให้หน่วยเป็นนิ้วแล้วก็อีกข้างหนึ่งหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับแล้วเราจะติดหน่วยนิ้วก่อนนะครับ แล้วเราก็จะติดโดยที่ให้ตัวตำแหน่งที่ศูนย์นะครับมันอยู่ตรงกลางของร่องพอดีเพราะว่ามันก็จะเป็นจุดที่ใบมีดมันตัดพอดีนะครับแล้วเราก็ติดไปยาวๆเลยครับหลังจากที่เราติดฝั่งนิ้วไปแล้วเราก็จะมาติดฝั่งเซนติเมตรนะครับ ส่วนฝั่งเซนติเมตรก็เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้เราทากาวก่อน เราก็จะติดตำแหน่ง0เซนติเมตรนะครับผมเอาไว้ตรงกลางร่อง หลังจากนั้นก็ติดยาวไปเลยครับ โอเคเรามาทดสอบกันนะครับผม สมมุติว่าเราจะตัดกระดาษ10เซนติเมตรนะครับผมก็เลื่อนตัวตัดขึ้นไปก่อน แล้วก็วัดกระดาษที่10เซนติเมตรพอเสร็จเรียบร้อยผมก็เลื่อนตัวตัดลงมาเพื่อที่จะตัดกระดาษ ตัดออกมาแล้วผมก็จะได้ขนาด10เซนติเมตรพอดีนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะตัดเป็นนิ้วเราก็แค่กลับข้างมันนะครับ ให้มาอยู่ฝั่งที่เป็นหน่วยนิ้วนะครับแล้วอย่างเช่นผมจะตัดกระดาษ4นิ้วนะครับผมก็เลื่อนตัวตัดขึ้นไปก่อนวัดความยาว4นิ้วนะครับผมแล้วผมก็เลื่อนตัวตัดลงมานะครับผม อันนี้ผมก็จะได้กระดาษที่ความยาว4นิ้วพอดีนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมที่ตัดกระดาษโดยที่สามารถที่จะตัดได้ทั้งทางฝั่งที่เป็นนิ้วแล้วก็ฝั่งที่เป็นเซนติเมตรนะครับความสูงของกระดาษที่สามารถที่จะตัดได้นะครับก็คือ29เซนติเมตรนะครับผม ส่วนความยาวเนี่ยถ้าเอาตามแบบของผมเนี่ยก็จะได้ความยาวอยู่ที่70เซนติเมตรหรือว่า28นิ้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบวิธีการนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปดีๆใหม่ๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็จะรู้ก่อนในคนแรกเลยก็ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะให้ไอเดียสำหรับคนที่กำลังหาวิธีตัดกระดาษแบบง่ายๆอยู่นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับทิปดีๆกับ Daddy Tip ครับสวัสดีครับ